Time. I am the proud father of a beautiful, perfect baby girl. And she has changed my life in ways I never could have dreamed of. And that change has given me a new perception, and that perception has given me a new vision.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนูAK นะคะ วันนี้น้องกวางมาเยือน ข้างบ้าน พอดียายหนูเห็นก็เลยคว้ากล้องออกมาถ่าย อยากจะให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นที่อยู่ในเมืองไทยได้ดูเนาะว่าทางประเทศอเมริกาเนี่ยเขาอนุรักษ์สัตว์ป่า คือสัตว์ป่าเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา อยู่ในมาเดินเล่นอยู่ในบ้านเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกพวกพืชผักสวนครัวเอาไว้หลังบ้านเนี่ย เราสมควรที่จะมีรั้วเนาะเอาไว้กั้น เพราะว่าน้องกวางเนี่ยเขาจะชอบ มากินพวก ต้นมะเขือเทศ แตงกวาหรือ พวกใบไม้ที่ ใบพืชผลไม้ที่อ่อนๆน่ะ ยังอ่อนๆอยู่อ่ะอย่างต้นแอปเปิลเนี่ยยอดอ่อนๆนี่เขาก็กิน เขาจะกินพวกใบไม้นะ กินผลไม้เป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีรั้ว กันพวกเขา แต่รั้วต่ำก็ไม่ได้นะเพื่อนๆเขาปีนได้ เพราะว่าเคยทำรั้วต่ำแล้วเขาปีนขึ้นไปกินได้ เขาเอื้อมขึ้นไปถึง ก็ วันนี้เขามากัน3ตัวไม่แน่ใจว่าตัวที่จ้องยายหนูอยู่นี่จะเป็นตัวแม่หรือ น่าจะเป็นตัวลูกนะ หรือว่าเป็นพ่อ อันนู้นน่าจะเป็นแม่เพราะเห็นลูกน้อยตามตูด เขาจะมากันเนี่ย3ตัว3ตัวอยู่ตลอด ไม่เคยเห็น4นะ จะเห็น3ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อแม่ลูกหรือเปล่า ก็เป็นธรรมชาติที่ น่าดูนะ คือเราไม่ต้องไปสวนสัตว์เลย เขาจะมีมาให้แบบนี้ แต่สิ่งที่สัตว์ป่าที่ไม่ชอบก็คือตัวสกัง เพราะว่าเวลาเขามาเนี่ย จะเหม็นมากๆ กลิ่นเนี่ยจะโชยมา ถ้าเรากำลังหลับอยู่เนี่ย ปลุกให้เราตื่นได้เลยนะ ก็ โฟโจเคยไปวิ่งไล่ขับสกังทีหนึ่ง แล้วกลับมานี่เหม็นมาก เหม็นเรียกว่าเป็นเดือนกว่า ภายในบ้านเนี่ยกลิ่นจะหมด เพราะว่าโฟโจเวลาเขากลับเข้ามาเขาก็จะกระโดดมาที่ โซฟา มานอนอยู่บนผ้าห่มด้วย จับอาบน้ำแล้วก็ไม่หาย อันนี้ก็เขามา เดินเล่นมากินพวกหิมะที่ค้างอยู่บนใบไม้ เขาก็มาแทะเล็มไป เหมือนเขาก็มา enjoy มา ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของเขาอะเนาะปลอดภัยเพราะว่า ผู้คนไม่ทำร้ายเขา เหมือนเขาก็เชื่องเขาก็จะนอนมีที่นอนอยู่แถวๆตรงนี้แหละมันจะมีป่าละเมาะเล็กๆข้างๆบ้านเขาก็จะอาศัยนอนอยู่ในนี้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรยายหนูแค่อยากจะเอาน้องกวางมาอวดแค่นี้นะคะเดี๋ยวยายหนูเตรียมตัวไปทำงานละค่ะสวัสดีค่ะ
Of this industry. And I look at SmackDown and how amazing it is.